กระเทือนสมองนะ
อุบลราชธานีส่งเข้าประกวดครับ มาดึงลงมา
ขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าเนาะเต็มสู่ท้องฟ้าให้ติดลมบนนั่นน่ะ
ว่าวยักษ์ของผมคิวที่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
เรามองดูข้างล่างถ้ามันมืดมองไม่เห็นเขาจะมีไฟไฟกระพริบ
เดี๋ยวเรามารับชมครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ไฟประดับ
อ่านี่ก็ได้เลิกย่ามดีแล้วนะครับก็จะเอา ว่าวยักษ์ไปปล่อยนะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นทีมงานว่าวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมชมรมว่าวนะครับ
งานหากระว่า
สังสรรค์ขึ้นมานะครับ การล่านทั้งโตนะครับ ผม
ภาคเช้า
ส่วนอกกลางเป็นไม้ไผ่เด้อพี่น้องไม้ไผ่สั่งไผ่นะครับ ส่วนปีกครับเป็นไม้ล้านหกเมตรเลยครับผม ครับนี่ก็พาทีมงานนะครับอ่าพี่ๆน้องๆนะครับรวมแรงรวมกายรวมใจครับ
ปล่อยแค่ไม่
มาซอยในการแข่งขันว่าวนะครับ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พี่น้อง ครับ
ไปหมดเวลาภาคบ่าย
อ่ะจะเป็นอย่างไรนะครับมาให้กำลังใจมาส่งกำลังใจให้ทีมงาน
หรือบ่าย
ชมรมว่าวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผม ครับ พวกผมก็เต็มที่นะครับ
ทำได้
นี่นะครับ
มันเร็วเกินไปเอา
เสือกตัวนี้ก็เป็นเสือกสายพานเบอร์สามมิลนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับ ครับคอนเซปต์ก็คือว่าตัวนี้นี่มันจะเป็น อ่าจะใส่หางธงชาตินะครับ
วันนี้
ผู้ก็จะเป็นถูผู้ไล่ธงชาตินะท่านผู้ชม
สภาพอากาศ
เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
อ่าหมายเลขห้าครับยังไม่มาหมายเลขห้าบ้านหินลาดครับ
สิบเจ็ด
หมายเลขแปดครับยังไม่มาครับหมายเลขแปดทีมสิงห์แง่ครับคุณถนัดกิจเรืองรำ
สิบเจ็ด
โอเคครับแปดมาแล้วครับเหลือ เหลือเก้า
นะครับ
เหลือเก้าอบตตาเสาครับ
ครับ ครับนี่ก็เป็นเวลาประมาณใกล้บ่ายสองพอดี
เราแบบยักษ์ต้องประคองนะครับ
ประมาณบ่ายสองนะครับท่านผู้ชม
นี่ก็ถือว่ายักษ์ใหญ่เลยนะไม่แน่นะปีหน้านี่อาจจะมีใครแผลงๆทำให้มันใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่งเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปอยู่ข้างหลังบ่หรืออยู่นี่
เพื่อต้องการทำสถิติระดับโลกครับ เพราะงานมหกรรมว่าวนี่มีจังหวัดบุรีรัมย์เท่านั้นที่ริเริ่มมาเอาออกสีฟ้าฟ้า
ชม นะครับ ดูครับท่านผู้ชม
ดูเหมือนจะมีหัว ปากพญานาคหน้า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 
นาคราช
หน้าหน้าหรืออะไรหรือเป็นวานอนเป็นหนุมานหรือมันต้องกระเทือน
ขึ้นเรียบร้อยครับท่านผู้ชม
เออ กระเทือนสมองนะ
อุบลราชธานีส่งเข้าประกวดครับ มาดึงลงมา
หมายเลขหนึ่งครับ
ตั้งลำ
เป็นเหล้าเหล้าเป็นเป็นเหล้า
ว้าว
ว้าวเป็นเหล้า
ว้าวไม่ใช่เหล้า
เลอะเลยนะ ว้าวว้าวจากทีมงานสิแง่โอ้ใหญ่แท้ๆไปแล้วครับนี่ ว้าวตัวที่หนึ่ง ทีมงานสิแง่มีหลายทีมครับนี่ทีมเหมือนกันจะมันทำกระเด้งกระเด้งได้ครับไอ้ยะ ไอ้ยะทำเอวกระเด้งได้เหมือนกันนะครับแม้ไม่ธรรมดา
ว่าวยักษ์นี่เขาบอกความยาวของปีกไม่ต่ำกว่าห้าเมตร
ครับ ห้า แดกนี่ไม่ใช่หมายถึงกินอาหารแบบสง่างามนะ เออโคกโคกเล็กโคกเล็ก